รอรถไฟนะทุกคน มาจุดตัดรถไฟพอดี รถไฟมาพอดี ก็มีที่กั้น แล้วที่กั้นลง ต้องรอ รอดูว่ารถไฟจะมาทางไหนนะ จะมาทางซ้ายหรือจะมาทางขวา อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ที่เขาจะทำทางรถไฟไฟฟ้าล่ะทุกคน ก็จะขนานไปคู่กับ รถไฟ แดดร้อนมาก แดดร้อนสุดๆ มาแล้ว ไม่รู้ นี่น่าจะเป็น ขนสินค้านะทุกคน ขบวนรถไฟขนสินค้า ไปแล้วเรียบร้อย